MSU MOOC
รายวิชา อักษรไทยน้อย เบื้องต้น บทที่ 3 ลักษณะของสระอักษรไทยน้อย ตอนที่ 1 สระอักษรไทยน้อย สระอักษรไทยน้อย ใช้เขียนไว้รอบพยัญชนะตัวเต็ม คือ เขียนไว้ด้านหน้า เรียกว่าสระหน้า เขียนไว้ด้านหลัง เรียกว่าสระหลัง เขียนไว้ด้านบน เรียกว่าสระบน เขียนไว้ด้านล่าง เรียกว่าสระล่าง เหมือนสระอักษรไทยปัจจุบัน สระอักษรไทยน้อยมีทั้งหมด 27 รูปดังนี้ สระหน้า คือสระที่ใช้เขียนไว้ด้านหน้าพยัญชนะตัวเต็ม เหมือนสระอักษรไทยปัจจุบันมี 4 รูปดังนี้ สระเอ สระแอ สระโอ สระไอ สระอักษรไทยน้อย ใช้เขียนไว้รอบพยัญชนะตัวเต็ม ตัวที่สองคือสระหลัง สระหลังคือสระที่ใช้เขียนไว้ด้านหลังพยัญชนะตัวเต็ม เหมือนสระอักษรไทยปัจจุบัน มี 4 รูปดังนี้ สระอะ สระอา สระอำ และตัวสุดท้ายสระอ เมื่อมีตัวสะกด สระอักษรไทยน้อย ใช้เขียนไว้รอบพยัญชนะตัวเต็มตัวที่ 3 คือสระบน สระบนคือสระที่เขียนไว้ด้านบนของพยัญชนะตัวเต็ม เหมือนกับสระอักษรไทยปัจจุบัน มี 5 รูปดังนี้ สระอิ สระอี สระอึ สระอือ และสระบนตัวสุดท้ายคือ สระอ เมื่อไม่มีตัวสะกด ตัวที่ 4 คือสระล่าง สระล่างคือสระที่ใช้เขียนไว้ใต้พยัญชนะตัวเต็ม หรือพยัญชนะตัวควบกล้ำเหมือนสระอักษรไทย มีสองรูปดังนี้ สระอุ และสระล่างตัวสุดท้าย สระอู สระอักษรไทยน้อย ใช้เขียนไว้รอบพยัญชนะตัวเต็มแบบที่ 5 คือสระประสม สระประสมคือสระเดี่ยวที่ประสมกันตั้งแต่2ตัวขึ้นไป คือประสมกับพยัญชนะและเครื่องหมายเหมือนกับสระภาษาไทยปัจจุบัน แตกต่างกันบางตัวที่อักขระวิธีการเขียนดังนี้ สระเอะ สระแอะ สระโอ สระอ สระอัว สระอัว สระเอีย สระเอีย สระเอียตัวนี้จะเขียนเมื่อเขียนคำที่ไม่มีตัวสะกด สระเอือ สระเอือ สระเออ สระเออ สระเอา สระพิเศษอีก2ตัวคือ 1. ตัวยอเฟื้อง ใช้เขียนแทนสระเอียเมื่อมีตัวสะกด เหมือนกันกับอักษรธรรมอีสาน เช่นคำว่าเกี่ยว บางครั้งเขียนเป็น พยัญชนะตัวเต็ม กอไก่ พยัญชนะตัวเต็มยอยักษ์ พยัญชนะตัวเต็มวอแหวน 2. ตัวยอหยาดน้ำใช้แทนสระอสะกดด้วยยอยักษ์ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสระออย เหมือนกันกับอักษรธรรมอีสานเช่นคำว่าน้อยเป็นต้น ลักษณะโดยทั่วไปของสระอักษรไทยน้อยจะเขียนไว้รอบพยัญชนะตัวเต็มทั้งด้านหน้าด้านหลังด้านบนและด้านล่างเหมือนกันกับสระอักษรไทยแต่ในกรณีสระผสมจะมีลักษณะรูปแบบของการเขียนที่เฉพาะแตกต่างจากสระผสมอักษรไทยและมีการเปลี่ยนรูปแบบของการเขียนในบางสระเช่นสระอสระเอีย นอกจากนี้ยังมีสระพิเศษที่ผู้เรียนจะต้องจดจำหลักการเขียนและหลักการนำไปใช้คือตัวยอเฟื้องและตัวยอหยาดน้ำว่ามีลักษณะของการเขียนและก็การนำไปใช้อย่างไรจึงจะถูกต้องตามลักษณะของอักขระวิธีของการเขียนในอักษรไทยน้อย